ปีใหม่ไมล์น้อยท็อปสุดหยุดที่คันนี้ตามไปชมกันเลยค่ะ มาละจ้า ท็อปสุดไมล์นี่น้อยเลยสำหรับคันนี้นะคะ กับ TOYOTA YARIS ATIV นะคะ S Plus โมเดลปี สองพันสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่กระจังหน้ากันเลยนะคะ จากด้านหน้านะสำหรับคันนี้นะเป็นตัวท็อปสุดโมเดลปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี กับไมล์บอกได้เลยว่าน้อยมากนะคะ เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ และภายในจะสวยมากแค่ไหนเดี๋ยวมดจะพาไปชมในส่วนของภายในกันนะคะ ตอนนี้เราเริ่มดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะคะ แล้วก็สังเกตที่ S Plus นะคะ ตัวท็อปสุดจะมีเล่นเส้นสายสีแดงเนาะน้องบิ๊กตรงนี้นะคะ ในตรงกันชนหน้าแล้วก็สังเกตที่โคมไฟด้านหน้านะคะ ก็จะมีตัวสีแดงๆเนี่ยตัวขอบตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ daytime running light เนาะสำหรับตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างก็ ตัดด้วย เส้นสายสีแดงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวท็อปสุด S Plus นะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ แม็กอ่าเรามาดูที่แม็กกันนะคะแม็กจะเป็นสี two-tone นะคะสำหรับตัว S Plus นะคะแม็กจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยงามลงตัวทีเดียวสำหรับ TOYOTA YARIS ATIV นะคะ ตัวท็อปสุดเลยของรุ่นนะคะสำหรับตัวนี้มาเรามาชมภายในกันนะคะสำหรับ ATIV นะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนัง นะคะเบาะหนังแท้ทั้งคันสีดำแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกุญแจจะเป็นกุญแจ Immobilizer แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นปุ่ม Push Start นะคะเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะพวงมาลัยจะหุ้มหนังนะคะแล้วก็เล่นด้วยด้ายสีแดงในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เล่นคลิปด้ายสีแดงเช่นเดียวกันเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเจ้า ATIV คันนี้นะคะสำหรับไมล์นะคะเรามาดูไมล์คันนี้กันนะคะไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสาม กิโลเท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้นะคะและในส่วนของหน้าจอตรงกลางอ่ามาน้องบิ๊กเรามาดูในส่วนของภายในกันสักนิดนึงนะคะตัวนี้นะคะหน้าจอนะตรงกลางนะคะก็จะเป็นระบบสัมผัสนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่าและก็จะมีกล้อง เดี๋ยวนะสตาร์ทสักนิดนึง ให้ดูในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้นะเห็นไหมอ่าอะไรอะโปรดตรวจสอบความปลอดภัยนะคะ ที่เขาบอก จะมีกล้องให้ด้วย และการดีไซน์ในคอนโซลตรงกลางของเขานี่จะดูหรูหรานะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น สังเกตตรงนี้ไหมคะ ตัวเขาเรียกว่าอะไร คอนโซลหน้า อ่าเขาจะเล่นด้วยได้อย่างนี้เหมือนความรู้สึกมันจะเป็นแบบเป็นหนังใช่ไหมน้องบิ๊กเหมือนมันจะเป็นหนังอ่ะอ่าในความรู้สึกของของ ที่เรามองดูนะคะในตรงนี้นะคะสำหรับพวงมาลัยก็จะมีปุ่มโหมดปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงนะคะ รับวางโทรศัพท์ในในการเล่นโหมดนะคะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวขอตัวนี้ตัวนี้มันจะไม่ใช่ไม่ใช่ cruise control นะ แต่มันจะเป็นฟังก์ชันในการที่จะดูค่าเฉลี่ยของน้ำมันตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่พวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยที่มีปุ่มโหมดปรับเปลี่ยนบนเครื่องเสียงให้แค่นั้นเองในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยในการเติมน้ำมันนะคะ ว่าณเฉลี่ยตอนนี้น้ำมันของคุณเนี่ยสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ ในการเป็นปุ่มของค่าเฉลี่ยทั้งหมดในการเล่นแท็บเล่นอะไรนะคะจะไม่ใช่ cruise control นะอ่าตัวนี้ก็จะมีอ่าดูให้ดูน้ำมันให้อ่าแล้วก็ค่าเฉลี่ยอะไรอุณหภูมิอะไรพวกนี้เนาะน้องบิ๊กตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลขไมล์รวมอะไรประมาณนี้นะคะอ่าว่าตอนนี้เราขับขับขี่อยู่ในโหมดอะไรใช่ไหมโหมด eco ใช่ไหมอ่าประมาณนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่เมาเขาเรียกว่าไม่ใช่ cruise control นะตรงนี้อ่าแต่ก็เป็นตัวท็อปสุดนะคะสำหรับ ของรุ่นเลยมาเรามาดูในส่วนของด้านข้างสักนิดหนึ่งน้องบิ๊กในตรงนี้นะคะ ในส่วนของ แผงประตูด้านข้างนะเขาก็จะเล่นหนังบวกด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตตัวนี้ก็จะเป็น piano black สีดำนะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์สปอร์ตหรูหราสวยงามมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมในห้องผู้โดยสารตอนหลังกันนะคะอ่าข้างในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังแท้นะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ ความกว้างขวางนะคะเขาก็ดีไซน์ได้สวยงามลงตัวมากๆเลยสำหรับ ATIV คันนี้นะคะ เป็นตัว S Plus โมเดลปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับราคาบอกเลยเร็วสุดว้าวมากสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังติดตามชมอยู่ต้องรอชมจนจบคลิปนะ แล้วจะทราบว่าราคาที่พิเศษนะมันพิเศษยังไงนะคะสำหรับตัวนี้ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ตัว S ให้นะคะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรสัญญาณถอยจอด สอง จุดนะคะ สัญญาณกะระยะถอยจอด สอง จุดให้นะคะสำหรับคันนี้อ่าในนี้ก็จะเป็นส่วนของเก็บสัมภาระ ด้านหลังนะคะ กว้างมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่บรรจุเก็บสัมภาระรุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะอาจะเป็นตัว ตัวบล็อกที่ว่าสามารถเสียบแล้วก็ไปถึงที่ร้านยางได้นะคะ ตัวนี้ก็ภายในก็กว้างขวางมากนะคะสำหรับ S Plus นะ เพราะว่ามันเป็นรถยนต์แบบซีดานนะคะ ไม่ใช่แฮชแบ็กนะคะ เป็นซีดาน เพราะฉะนั้นการนั่งการอะไรเนี่ยมันก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้อ่าเรามาดู ก็จะมีคู่มือการใช้รถนะคะ จาก Toyota นะคะตัวนี้แล้วก็โมเดลอ่าน้องบีซูมเข้ามานะคะ โมเดลปี สองพันสิบเก้า นะคะ สิบเก้า แท้นะคะ ตัวนี้นะคะ หกสอง นี่ก็ สิบเก้า เนาะ อ่า เป็น สิบเก้า แท้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวมดจะไปสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟัง และก็มาฟังราคากันนะ ว่าเร้าใจแค่ไหนสำหรับราคานะคะ ไมล์นะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ คันนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน นิดๆนะคะ ถือว่าไมล์น้อยนะคะ เพราะว่าเป็นรถยนต์โมเดลปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด รถสองปีอะเฉลี่ยวิ่งไม่เยอะนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็สวยงามมากๆเลย เป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้สีดำเงาเลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกัน อ่า น้องวิทย์พามาชมห้องเครื่องกัน ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แปดสิบหก แรงม้านะคะ เพราะว่าตัวโมเดล โมเดล ยี่สิบ ไหมน้องบิ๊ถึงจะเป็นตัว เก้าสิบเอ็ด หรือไหม เก้าสิบสอง เนาะ ตัวนั้นเนาะ ตัวนี้ยังเป็น แปดสิบหก แรงม้าอยู่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ อีโคคาร์นะคะ ห้องเครื่องโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ให้ดูตรงหัวน็อตนะคะ ความเดิมของเครื่องยนต์นะสำหรับคันนี้ ความเดิมของน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ ตรงนี้นะ อ่า ให้ดูตรงคานประมาณนี้นะคะ รวมๆนะคะสำหรับราคาโปรโมชั่นนะสำหรับคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้โมเดลปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวท็อปสุดก็คือตัว S Plus นะคะ กับไมล์ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ หรือจะเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเป็นหลักเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากเจ้า S Plus ตัวท็อปสุดไมล์น้อยๆนะคะ กับไมล์เพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ